พาเข้าชมเมเจอร์รัชโยธินนะครับในวันสิ้นเดือนนะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาจากในเมืองนะครับก็50 บาทนะฮะจากอนุสาวรีย์ วันนี้ลมแรงนะครับฟ้าครึ้มๆนะครับ สะดวกด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับ เนื่องจากเป็นวันธรรมดาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับวันนี้ก็ดูเงียบๆนิดนึงนะครับ นี้เป็นวันพฤหัสที่ 29 นะฮะ สิงหาคมเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆนะครับ แต่ว่าก็มีคนมารับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันเยอะนะครับ เข้ามาในเมเจอร์รัชโยธินแล้วนะครับชั้น 2 นะฮะ เราจะทะลุไป ฝั่งอาคารด้านหลังนะครับ นี่ก็ชวนให้หิวนะครับ บริเวณ box office นะครับ วันนี้ก็จะเงียบเหงานะครับถ้าเกิดเทียบกับวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้าน Eat MR นะฮะ ส่วนเดินออกไปตรงไปนิดนึงนะครับหลังจาก box office ก็จะเป็นทางเชื่อมนะฮะ ไปอเวนิวรัชโยธินนะฮะ ทางเชื่อมไปห้างด้านข้างนะครับ ของเมเจอร์รัชโยนะครับ ก็จะมีอาคารจอดรถนะครับ ขวามือก็จะเป็นโซนอเวนิวนะฮะ ร้านอาหารเยอะแยะเลยครับ เราอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ ของอเวนิวรัชโยธินนะฮะ ขึ้นลิฟต์ก็ได้ขึ้นบันไดก็ได้นะครับ วิวบรรยากาศจริงนะฮะ ฟ้ามืดๆนิดหน่อยนะครับฝนใกล้จะตกนะครับ จะเป็นห้างด้านหลังเมเจอร์รัชโยธินนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตลาดนัดนะครับน่าจะเปิดช่วงเย็นๆนะครับ มีโรงหนัง IMAX นะฮะ ข้างหน้าเรานะครับก็จะเป็นเมเจอร์รัชโยธินนะครับอันนี้เราเดินมาด้านหลังเมเจอร์รัชโยธินนะครับ พามาชมชั้นดาดฟ้านะครับของอเวนิวรัชโยธินนะฮะ ข้างหลังมีคอนโดนะฮะ บรรยากาศชั้นลอยนะฮะ ชั้นบนนะครับหรือชั้น4นะครับก็จะเป็นที่ตั้งของแซมนะครับ หรือคลินิกแก้หนี้นะครับ ขึ้นลิฟต์มาได้นะครับ เดินทางสะดวกด้วย BTS นะครับ มาชมกันต่อนะครับภายในเมเจอร์รัชโยธินนะครับ จะเป็นขากลับนะครับ อันนี้จะเป็นทางออกรถไฟฟ้า BTS นะครับด้านขวามือนะครับ ฝั่งขวามือนะครับก็จะมีชินคันเซ็นนะครับโปเตโต้คอร์เนอร์นะฮะ พาไปดูชั้น3นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ29นะครับสิงหาคมหนังใหม่ก็เข้าแล้วนะครับ เราไปดูบริเวณชั้นบนนะครับขวามือก็เป็นห้องน้ำนะครับ ด้านหน้าเป็นซาวเช็คนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านคาราโอเกะหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเป็นร้านคาราโอเกะนะฮะ บรรยากาศนะครับ ก็ดูคึกคักดีนะครับมีนักศึกษานักเรียนนะครับ มาร้องเพลงกันเป็นที่สนุกสนานนะครับ นี่จะเป็นซาวเช็คคาราโอเกะนะครับ ก็มีห้องร้องคาราโอเกะเยอะอยู่นะครับ ขวามือจะเป็นโซโคนะฮะ น่าจะเป็นร้านแนวปิ้งย่างนะครับ ปิ้งย่างเกาหลีนะครับ วันนี้ค่อนข้างเงียบเหงานิดนึงนะครับ ด้านหลังมีตู้กาซาปองด้วยนะฮะ เราไปดูโซนโรงหนังกันดีกว่านะครับ ชั้น 3 ด้านหน้าจะเป็นโซนโรงหนังนะครับอ๋อมีมี่สุยด้วยนะฮะ มี่สุยอยู่ข้างนอกนะฮะ ส่วนบริเวณโซนนั่งพักรอเข้ารอบหนังนะครับ ก็มีการรีโนเวทนะครับ ปรับปรุงดูสวยงามนะครับ เหมาะกับการนั่งพักผ่อนแล้วก็ทำงานนะครับ มีร้านชานะฮะหรือร้านกาแฟไม่แน่ใจ ครับ บริเวณขายป๊อปคอร์นนะครับ บลูโอน่าจะเป็นลานโบว์ลิ่งนะครับ แล้วก็มีโซนแพนด้าแลนด์นะครับ สำหรับเด็กๆนะฮะ อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะฮะโฮโลแกรม มีไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ อยู่ตรงหัวมุมนะฮะ เปิดทำการ 10:30 ถึงทุ่มหนึ่งนะครับ เบรนบูโอนะครับที่เป็นลานโบนะฮะ หรูหราไฮโซนะครับหรูหรามาเห่าเลยนะฮะ มีร้านขายอุปกรณ์นะครับ ส่วนด้านในก็มีโต๊ะสนุกด้วยนะครับ บรรยากาศของบลูโอนะฮะ ก็ดูแบบเงียบๆดีนะฮะ บรรยากาศชิลๆนะฮะ ก็มีลานโบมีเลนอยู่เยอะนะครับ ก็อยู่บริเวณชั้น 3 ด้านบนนะครับ ขึ้นกระไดมานิดนึงนะครับ ความหรูหรานะครับ หนังชื่อน่าดูนะครับ หุ่นเชื่อมจิต มีคลินิกเสริมความงามนะครับ อยู่หลายคลินิกนะฮะ อากาศนะครับส่วนชั้นล่างนะครับพาไปดูดีไหมนะ ลงมาที่ชั้น2นะครับ ลงชั้นล่างกันบ้างนะครับ ชั้นล่างก็จะมีพวกของกินด้วยนะฮะ ของใช้ของกินเบ็ดเตล็ดนะครับ แล้วก็ของกระจุกกระจิกของผู้หญิงนะครับเหมาะกับการช้อปปิ้งนะฮะ พวกร้านเค้กนะครับกาโต้เฮาส์เชสเตอร์กริลนะครับ เรียกว่ามีของกินค่อนข้างให้เลือกหลากหลายนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบล็คแคนยอนนะครับ มีทางลงที่จอดรถนะครับ สเวนเซ่นอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าด้านข้างออกตลาดนัดได้นะครับ แล้วก็มีร้านนารายพิซเลียนะครับ มีร้านค้าน้อยขอชาบูนะฮะแมคโดนัลด์ KFC ด้านหน้านะครับ นั่นคือประตูด้านหน้านะครับ ด้านข้างก็จะเป็นวัตสันคลินิกนะครับเชสเตอร์กริลดังกิน เบคเอาวิชนะฮะ กลิ่นหอมมากเลยครับบอกเลย เดินเข้ามาดูขนมปังนิดนึงนะครับ ในกาโต้เฮาส์นะฮะ birthday cake ไหมฮะ ด้านหลังมี Fun Station นะครับ มีสีฟ้านะฮะฮาชิบังราเมงนะครับ มีทางออกด้านข้างนะครับไปยังอเวนิวรัชโยธินนะฮะ เดินทะลุบริเวณร้านขายของนะครับ กลับมาชั้นบนนะครับ บริเวณ box office นะครับ มีโซน จะเป็นทางอีกฟากหนึ่งนะครับจาก box office นะฮะตรงออก BTS นะครับ ตกตะปองขวามือนะครับ ร้านเครปด้วยนะครับ เสร็จธุระแล้วก็กลับนะครับ หวังว่าจะไม่ต้องมาอีกบ่อยๆนะครับ เมเจอร์รัชโยธินนะครับ อยู่ตรงเยื้องกับตึกช้างนะครับ ขากลับค่อนข้างโล่งนะครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาทำงานนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับ เดินออกไปขึ้นสถานีรถไฟ BTS รัชโยธินสะดวกนะครับ อยู่ใกล้ๆนิดเดียวนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นคอนโด ออกมาเซเว่นด้านล่างก็มีนะครับของทางขึ้น BTS นะฮะ เยื้องตรงข้าม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็จะเดินขึ้น BTS แล้วนะครับ